12 สิงหา ป.ปลามาขายเหรียญ สวัสดี FC ผู้ติดตามแฟนๆรายการช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันวันนี้ ในวันที่ 12 สิงหาคมปีพ.ศ. 2565 ป.ปลามาขายเหรียญรู้สึกว่าน่าจะเป็น EP ที่ 74 แล้วท่านผู้ชม เดินทางกันมาไกลนะฮะถึง EP ที่ 74 ที่ป.ปลายืน คู่กับแฟนๆรายการมาเป็นระยะเวลาราวสัก 6 เดือนท่านผู้ชมฮะน่าจะประมาณ 6 เดือน ที่ป.ปลามาเป็นช่อง YouTube รับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออก คลิปนี้ป.ปลาพูดไปก็ทักทายไป บรรยายไปลองมองดูฮะตาก็มองดูเนาะสังเกตการดูว่าป.ปลามีเหรียญอะไรมาฝากแฟนๆรายการในคลิปนี้ฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ไว้วางใจให้ความกรุณาส่งเหรียญมาให้กับช่องของป.ปลาเพื่อให้ป.ปลานั้นได้มา จัดจำหน่ายให้กับแฟนๆรายการหลายๆคนหลายท่านที่ชอบสะสมเหรียญฮะโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะตรงนี้ก็เป็นเหรียญ กาญจนาที่ป.ปลาจัดไว้ฮะก็มีตั้งแต่1สตางค์5สตางค์10สตางค์จนมาถึงเหรียญ10บาทประมาณนั้นนะฮะก็จัดเป็นชุดไว้ให้เนาะใครอยากได้ก็ ติดต่อเข้ามานะฮะเราไม่ได้วางบนหน้าพื้น คู่กับเหรียญอื่นๆเนาะ ป.ปลาใส่ตลับนี้เพราะพื้นที่ไม่พอฮะ ตรงนี้ก็เป็นชุดกาญจนาฮะท่านผู้ชมเป็นชุดกาญจนา1สตางค์5สตางค์10สตางค์นะ ป.ปลาก็พยายามจะทำไว้ เรื่อยๆนะฮะเพราะว่าบางคนบางท่านที่เข้ามาใหม่หรือว่า ผ่านไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาอะไรประมาณเนี้ยก็มาดูคลิปนี้ได้ฮะดู EP นี้ได้เนาะ ท่านผู้ชมฮะ ก็เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เปิดด้วยกาญจนาพิเศษชุด <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ป.ปลาได้นำเหรียญอะไรมาฝากกันในคลิปนี้ ด้านบนสุดท่านผู้ชมก็ เป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2505 ตราแผ่นดินนะฮะหลังตาแผ่นดิน โอเคนะใครอยากได้เหรียญละ6บาทฮะเหรียญละ6บาทประมาณนั้นนะฮะเหรียญละ6บาทประมาณนั้นต่อมาฮะท่านผู้ชมต่อ มาก็จะเป็นเหรียญ 1บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2520 เหรียญละ5บาทเท่านั้นเองโอเคนะใครอยากได้ก็ไลน์กันเข้ามาติดต่อมาทางน้องแอดมินนะฮะสำหรับผู้ติดตามใหม่หรือว่าผู้เข้ามาขอแบ่งปันเหรียญใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำตัวนิดนึงนะฮะบางทีน้องเขาอาจจะไม่รู้ เผื่อน้องเขาใช้ความพิเศษอะไรเนี่ยก็จะได้รู้จักนะฮะทำความรู้จักกันไปสำหรับลูกค้าใหม่ผู้ติดตามใหม่ในช่องของป.ปลานะฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525 ก็เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมผลิตออกมาถึง4 ปี 4 พ.ศ. ด้วยกันก็เริ่มจากปีพ.ศ. 2525 26 27 28 เดี๋ยวที่หายากที่สุดก็เป็นโค้ด25ฮะท่านผู้ชมผลิตออกมาเพียงไม่กี่ล้านเหรียญเองเดี๋ยวป.ปลาจะเอามาแบ่งปันให้ อาจจะแบ่งปันแบบประเภททำครบชุดเลยฮะ25 26 27 28 ครบชุดเซตกันเลยทีเดียวเดี๋ยวป.ปลากำลัง นำเข้ามาอยู่นะตอนนี้เนาะโอเคนะตอนนี้เราก็มาขายเหรียญธรรมดากันก่อนเนาะก็เป็น เหรียญละ6 บาทเท่านั้นเอง โอเคเนาะใครที่อยากรู้อะไรก็ติดตามช่องของป.ปลานะฮะป.ปลาอาจมีข้อมูลสำหรับเหรียญใหม่ๆเล็กๆน้อยๆไม่ลึกมากนักแต่ก็อาจจะเป็นความรู้ให้กับแฟนรายการได้ต่อมาฮะต่อมาก็ เป็นเหรียญ2 บาทสีทองปีพ.ศ. 2551 ฮะ ปัจจุบันนี้น่าจะเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่1เข้าไปแล้วมั้งประมาณนั้นเนาะก็แต่ก็ยังไงก็ยังเยอะท่านผู้ชม10 ล้านเหรียญฮะจำนวนการผลิต10 ล้านเหรียญใครอยากได้ฮะวันนี้ เหรียญละ6 บาทเท่านั้นเอง โอเคนะใครที่จะรับเหรียญจากช่องของป.ปลาก็ป.ปลาพยายามส่ายส่องกล้องให้ดูว่าเหรียญจะมีคุณภาพอยู่ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ โอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะการสะสมเหรียญอย่าไปดูว่าเหรียญนั้นมีสภาพอย่างนี้แล้วเป็นสภาพเหรียญเก่านะฮะ ดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะฮะ โอเคฮะก็ประมาณนั้นนะฮะศึกษากันไป โอเคโอเคต่อมาท่านผู้ชมก็เป็นเหรียญอะติดตามมาเล็กๆน้อยๆเป็นเหรียญ2 บาทสี นี่แหละท่านผู้ชมเห็นเป็น2 บาทที่ระลึกนะเป็น2 บาทนิกเกิลนี่แหละอ่ะ ใครอยากได้ฮะเหรียญละ8 บาทฮะ เหรียญละ8 บาท ประมาณนั้นเองต่อมาฮะต่อมาที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกฮะ ภาพรวมเนี่ยท่านผู้ชม ป.ปลา คิดว่ามีอยู่ราวๆสัก30 กว่าวาระนะฮะ30 กว่าวาระใครมีส่งขายได้นะฮะ ทุกที่วางอยู่และทุกชนิดราคาที่วางอยู่อ่ะดูนะฮะ ประมาณนี้นะฮะที่วางอยู่ทั้งหมดที่ป.ปลาประกาศรับประกาศ EP ออกขายเนี่ย ป.ปลารับซื้อทั้งหมดนะฮะอ่ะดูกันตรงนี้ช่วยไปเลยเนาะ ดูกันตรงนี้ช่วยไปเลยแต่ถ้าวาระไหนเหรียญไหนเข้ามาเยอะๆเดี๋ยวน้องเขาก็จะบอกอีกทีนึง โอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับน้องแอดมิน ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึก ที่มีทั้งหมดราวๆสัก61วาระแต่ละวาระแต่ละรูปแบบก็มียอดจำนวนการผลิตแล้วก็รูปแบบแตกต่างกันไป วันนี้เรานำ ประมาณ30กว่าวาระมาฝากแฟนๆรายการนะฮะก็ใครอยากได้ก็บอกน้องเข้าไปคุยกับน้องเข้าไปหลังจากดู EP นี้จบนะฮะ30กว่าวาระถ้าป.ปาจำไม่ผิดเป็นเหรียญใหม่วิ่งวิ่งเลยฮะวันนี้น่าจะเหรียญละ18 บาทแล้วล่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเหรียญสภาพค่อนข้างสวยแล้วก็แทบจะไม่ซ้ำวาระเลยเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมนะก็ลองดูนะฮะ EP นี้ขอสัก18 บาทนะฮะเพราะป.ปารับมาสูง ประมาณนั้นนะฮะเนาะก็ไม่ว่ากันนะฮะใครยังว่ารอ17 บาทดีกว่าก็โอเคนะฮะ นะโอเคนะฮะใครที่มีอยากขายก็ส่งขายเข้าช่องของป.ปานะติดต่อมาที่ถ้าดูอยู่นะฮะเจ้าของเหรียญเนี่ยติดต่อมา แต่รับซื้อเหรียญวาระป.ปาจะบอกสม่ำเสมอว่าให้คละวาระมานะฮะ ให้คละวาระมาแล้วน้องเขาก็จะไปพูดคุยว่า100เหรียญเนี่ยมีกี่วาระน้องเขาก็จะคำนวณหารออกเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ส่งมาวาระใดหนึ่งวาระหนึ่งให้ซ้ำกันมากๆนะฮะเพราะว่าท่านผู้ชมฮะ ป.ปาเป็นช่องซื้อมาขายไปเนี่ยถ้าวาระซ้ำมากๆหรือเหรียญชนิดใดเข้า มาตันอยู่ที่ป.ปามากๆเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ เนาะมันก็ประมาณนั้นฮะเข้าใจเนาะเพราะว่าป.ปาก็บอกสม่ำเสมออยู่แล้ว ประมาณนั้นป.ปาก็หวังพึ่งเจ้าของเหรียญนะฮะ หวังพึ่งเจ้าของเหรียญนะเพราะป.ปาเองก็มีอะไรก็บอกกันตรงๆไปโอเคนะวันนี้สำหรับเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกฮะ มีกว่า30วาระไม่ซ้ำเลยทีเดียวเหมาะสำหรับใครที่จะไปจัดเป็นชุดที่ยังขาดหรือว่าเริ่มสะสมใหม่เนี่ย ป.ปาว่าครั้งละ10วาระนี่ก็ถือว่าหาได้เยอะแล้วท่านผู้ชมนะก็หาได้เยอะแล้วสำหรับนักสะสมนะ สำหรับใครที่สะสมเหรียญเป็นระดับ บรมอาจารย์อาชีพจริงๆจะรู้จักฮะว่าเหรียญเก่าเป็นแบบไหนเหรียญผ่านการล้างเป็นแบบไหน ป.ปาคิดว่ามีความรู้มากกว่าป.ปาด้วยซ้ำ ป.ปาเข้าใจ ชาวนักสะสมฮะโอเคนะต่อมาก็ เป็นเหรียญ2 บาทที่เลือกเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะแต่เป็นรู้สึกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะรู้สึกว่าจะเป็นอะไรก่อนเอ่ยเนี่ยเป็นเหรียญที่ป.ปาจัดไว้นะเป็น2พระองค์นะฮะเป็น2พระองค์ ประมาณนี้นะฮะนี่2พระองค์ที่แฟนๆขอมาแล้วก็เล่นหากันพอป.ปาจัดไปเมื่อก่อนก็ไม่มีท่านผู้ชมพอป.ปาจัดไปเนี่ย ก็มีแฟนๆนิยมเล่นหากันนะฮะก็ป.ปาก็รู้สึกดีใจสิ่งที่ป.ปาเปิดตัวใหม่ๆแล้วมี บรรดาชาวนักสะสมเมืองไทยแล้วเนี่ย เชื่อป.ปาแล้วก็เล่นหาเหรียญแบบนี้การสะสมเหรียญเนี่ย100 คนก็ร้อยจิตใจ แต่ป.ปาทำไปก็ประสบผลสำเร็จเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นขั้นตอนเล็กๆป.ปาก็ภูมิใจฮะ ที่มีแฟนๆรายการมีชาวไทยเลยนะให้ความสำคัญกับเหรียญกษาปณ์ของไทยเรานะฮะต่อมาท่านผู้ชมจบจากสองพระองค์ก็จะมาเป็นเหรียญของพระราชินีเราเรียกกันตรงนี้ว่าพระราชินีเลยเนาะเรียกติดปากกันท่านผู้ชมเนาะก็ตั้งแต่เกิดมาก็เรียกพระราชินีแล้วณบัดนี้ปาก็ยังคงเรียกพระราชินีเหมือนเดิมใครอยากได้ฮะ เหรียญสองพระองค์นี้รู้สึกจะมีอยู่ท่านผู้ชมเกือบ10เหรียญมั้งมานั้นฮะท่านผู้ชมอ่ะก็มาเป็นพระราชินีแล้วก็สมเด็จย่า โอเคนะท่านผู้ชมอ่ะจบจาก พระราชินีแล้วเราก็มาเหรียญตัวเด็ดๆท็อปๆที่ปาเคยจัดไว้ถึง14วาระปัจจุบันวันนี้ก็ยังมีนักสะสมนั้นเชื่อแล้วก็เล่นหากันอยู่นะ ก็นี่คือ50ปีสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เหรียญละ60บาทท่านผู้ชมอ่ะวันนี้ยังเหรียญละ60บาท มีอยู่1 2 3 4ไม่มั่นใจว่ายังเก็บที่เก็บไว้มีอยู่หรือเปล่าต่อไปฮะท่านผู้ชมอ่ะต่อ มาก็เป็นนะท่านผู้ชม100ปี ประมาณนั้นฮะกรมศิลปากร นานนะท่านผู้ชมไม่ค่อยได้เข้ามาใครมีเหรียญแบบนี้ที่ปาประกาศไปเนี่ยติดต่อสอบถามราคาแล้วก็ส่งขายได้นะฮะถ้าพอใจในราคาที่ช่องประปารับซื้อก็สามารถติดต่อน้องแล้วก็ส่งขายบอกจำนวนเหรียญมาถามราคาเหรียญกันไปจบแล้วค่อยรับที่อยู่แล้วก็ส่งของมานะฮะอ่ะจบจากกรมศิลปากรเราก็มาที่ ธนาคารออมสินฮะ ธนาคารออมสิน ใครอยากได้ฮะก็ราวๆเหรียญละ60บาทฮะจะมามีตรงนี้ท่านผู้ชมอยู่1 2 3ในราคาก็ไล่สูงขึ้นมาเรื่อย อันนี้เป็นของพระคินีเธอนะ กับพระพี่นางเธอ ตรงนี้ก็เหรียญละ80บาทถ้าวิ่งวิ่งเนี่ยปาขายออกเป็นร้อยเนี่ยท่านผู้ชมนะเพราะเวลาปารับของมาหลังใหม่เนี่ยไม่ใช่จะรับเหรียญละ ที่ปาบอกไป ทางช่อง YouTube นะฮะ ก็มันก็มีหลายๆอย่างท่านผู้ชมเนาะหลายคนก็มองว่าทำไมรับไปอายกตัวอย่างเหรียญละ30บาทเนี่ยทำไมถึงขายออก วันนี้ขายออกเท่านั้นเท่านี้ ท่านผู้ชมฮะบอกนิดนึงว่าเวลาหลังใหม่เนี่ยเหรียญสวยเนี่ยปาก็ให้ราคาสูงขึ้นไปอีกนิดนึงเท่ากับว่าปาเชื่อมั่นว่านักสะสมเนี่ยนักสะสมจริงๆนะท่านผู้ชมอันนี้พูดถึงนักสะสมเนี่ย เขาจะไม่เกี่ยงราคากับคุณภาพเหรียญนะฮะ ฉะนั้นปารับหลังใหม่เนี่ยบางเหรียญใช้คำว่าบางเหรียญฮะราคาสูงกว่าราคาปกติหน้าช่อง YouTube อันนี้บอกกันตรงนี้นะ บางคนหลายคนสงสัยก็มาคลายความสงสัยว่าทำไมปาอายกตัวอย่างเดี๋ยวนี้นะเมื่อวานบอกรับซื้อ30บาทวันนี้ขายออก10บาทพอวันต่อไปทำไมปารับซื้อไว้30บาทแล้วไปขาย80บาท90บาทปารับซื้อตามสภาพเหรียญแล้วก็หลังใหม่ โอเคเนาะประมาณนั้นนะฮะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเอ่ยพล่ำเลยป.ปาพล่ำเลยนะเพื่อความเข้าใจของแฟนรายการจะได้เข้าใจอะไรที่เข้าใจแล้วก็จะง่ายต่อการดำเนินชีวิตท่านผู้ชมถ้าไม่เข้าใจไม่คุยไม่พูดรับรองฮะปัญหาตามหลังมาไม่จบไม่ว่าทุกสิ่งทุกเรื่องทุกอย่างท่านผู้ชมฮะมีอยู่เหรียญเดียวฮะใครมีส่งขายได้นะฮะเหรียญครุฑเนี่ย10 บาทธนาคารครุฑพระพี่นางเธออะไรประมาณนี้แล้วก็เหรียญ10 บาทเอเปกฮะใครมีฮะสวยๆป.ปาก็ให้ราคาสูงสำหรับเหรียญผ่านใช้นะฮะบางคนก็ ยังไม่เชื่อมั่นว่าป.ปารับซื้อจริงไหมก็มีถามกันทางมาทางโน้นทางนี้นะฮะก็รับฮะรับสิ่งที่ป.ปารับเหรียญที่ป.ปารับซื้อประกาศรับซื้อไปก็รับฮะ ประมาณนั้นเนาะเหรียญครุฑเหรียญนี้มีอยู่เหรียญเดียวฮะป.ปาว่าน่าจะแตะหลัก200แล้วล่ะ <laughs> เหรียญนี้นะถ้าสวยกว่านี้ท่านผู้ชม204 205เลยนะฮะถ้าน้ำเงาจับ ออกแดงค้ำๆเลยเนี่ยท่านผู้ชม นะเพราะเป็นเหรียญยอดนิยมแล้วนักสะสมจริงนะเขาไม่มาเกี่ยงราคานะฮะไม่จำเป็นต้องไปขายแบบ ป.ปาดูจะดูตามสภาพผิวของเหรียญดีกว่าจบง่ายๆนะป.ปาเชื่อมั่นว่านักสะสม ก็อย่างเป็นนักสะสมระดับมืออาชีพป.ปาฝากขอบคุณนักสะสมทุกคนเลยนะฮะที่สามารถมองทะลุคุณภาพของเหรียญออก เพราะว่าช่องของป.ปาราคาเหรียญไม่นิ่งฮะป.ปาบอกตรงๆป.ปาขายตามคุณภาพขอบคุณสำหรับนักสะสมทุกคนนะโอเคเนาะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะ มาดูเหรียญ10 บาทให้จบเนาะมี10 บาท2สี8อันดับ ป.ปาจัดไว้ดีใจฮะไม่จำเป็นต้องครบ10อันดับวันนี้เรามี8อันดับเหมือนเดิมจัดไว้ก็ได้รับความนิยม ก็รู้สึกดีใจที่ป.ปาจัดแล้วสำเร็จนะ8อันดับก็ท่านผู้ชมเนาะก็เราก็รู้กันอยู่ดีแล้วว่ามี3มี4 1 4 1 4 2 3 4 4 3 5 3จนไปจบที่54นะท่านผู้ชมมีอยู่2ชุดนะฮะมีอยู่2ชุด เชื่อมั่นแล้วแหละว่าแฟนรายการนี่รู้จักฮะเหรียญสภาพนี้ก็จะอยู่กันที่350ท่านผู้ชมฮะ ค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเหรียญเนี่ย ถ้าซื้อเหรียญเดียวหาเหรียญเดียวก็ง่ายฮะ แต่ถ้าเราจะหาให้ประมาณ 7-8 อันดับเนี่ย บางทีราคาก็อาจจะสูงขึ้นไปเรื่อยท่านผู้ชมนะ ประมาณนั้นแต่วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมก็ยัง350ประมาณนั้นนะฮะ ราคาเหรียญขยับขึ้นตามความนิยมราคาเหรียญขยับลงตามพบเจอได้ง่ายประมาณนั้นนะฮะ มีอยู่2ชุดนะท่านผู้ชมมีอยู่2ชุด <coughs> ก็ยังมีเหรียญลายๆนะที่จริงป.ปาอยากจะเก็บไว้ทำชุดแต่ก็ยังคิดถึงนึกถึงบุคคลที่อยากจะได้เหรียญเดียวๆนะ บางทีก็รับชุดไปก็ราคาต้อง 300-400 มีเหรียญเดียวๆให้ฉันบ้างไหมให้หนูบ้างไหมให้ผมบ้างไหมอ่ะเราก็จะพยายามแบ่งปันออกหลายๆหนทางท่านผู้ชมเนาะอ่ะก็เป็นเหรียญปี41เหลืออยู่เหรียญเดียวฮะ อ่ะ34อะไรประมาณนี้ไล่ลงมาเรื่อยฮะ53ก็มีอ่ะ53ก็มา เนาะแล้วก็43เอย40 44เอยฮะใครที่มีเหรียญ10 บาทนะฮะปอปาประกาศรับซื้อตรงนี้เลยก็ดูตามที่ปอปาขายออกเนี่ยท่านผู้ชมนะที่ปอปาขายออกแบ่งปันออกเนี่ยประมาณนี้ปอปาก็ให้ไปสันนิษฐานว่า ช่องปอปาน่าจะรับซื้อพบเจอเก็บหรือมีอยู่แล้วก็ไปตรวจดูดูไม่ทันก็รีกลับไปดูอีกรอบนะฮะรีกลับไปดูอีกรอบอ่ะเวลาผ่านไปเนิ่นนานใครมีส่งขายได้นะฮะสำหรับเหรียญที่ปอปาวางจัดจำหน่ายดูง่ายมากครับไม่จำเป็นต้องไปทำ EP รับซื้อดูคลิปนี้แล้วคุ้มฮะ คุ้มเลยนะว่าปอปาขายเหรียญอะไรนั่นแสดงว่าปอปาอยู่ในโซนรับซื้อเช่นเดียวกันก็มีเว้นวรรคนิดๆหน่อยๆว่าเหรียญที่ผลิตออกมามาก ก็ ท่านผู้ชมฮะไปคุยกับน้องแอดมินฮะเอาตรงนี้ดูแค่ว่าเหรียญแบบนี้ปอปาประกาศจำหน่ายขายออกแสดงว่าปอปารับซื้อประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะ อ่ะไม่ผ่านการใช้งานฮะดูเป็นไหมฮะเหรียญจะค้ำๆติด ดำติดอะไรบ้างนี่คือเหรียญ1 บาทที่ระลึก หายาก นิยมที่สุดอันดับที่1จะบอกว่าหายากที่สุดก็ไม่เชิงต้องบอกว่า เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอันดับที่1ในบรรดาเหรียญ1 บาท ที่ระลึก ทั้งหมดทั้งมวล16 วาระเหรียญนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดฮะเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ หลายคนถ้าดูแล้วทำไมเหรียญทรงจะสกปรกโทษทีฮะจะเปื้อนๆหมองๆท่านผู้ชมฮะ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บฮะเก่าเก็บ นี่คือเหรียญที่ปอปาคิดว่านานแล้วปอปาไม่ได้เจอมีFC ท่านหนึ่งส่งมาหลายเหรียญพอสมควรปอปาก็มาคัดแยกออกให้ นี่ท่านผู้ชมดูให้ดีนะฮะน้ำเงาน้ำยังเป็นน้ำลุ้งน้ำเงาจับอยู่เลยนะฮะเพียงแต่ว่า ขาดการเก็บรักษาอย่างดีเท่านั้นเองแต่โอกาสจะพบเจอแบบนี้ยาก เพราะว่าเหรียญทุกวันเนี่ยคนไทยนิยมเล่นเหรียญล้างฮะต้องเป็นเหรียญที่ใหม่ต้องเป็นเหรียญที่สะอาดแต่ว่าทางฝั่ง ทางนอกทางยุโรปอะไรแบบนี้เขาต้องการเหรียญที่อยู่ในคุณภาพเดิมก็คือเหรียญที่สะสมนะฮะ เหรียญที่สะสมทางต่างชาตินะจะนิยมสภาพผิวเดิมๆแต่ไม่ใช่สภาพผิวผุท่านผู้ชมเข้าใจกันว่าเดิมๆไหมฮะเหรียญต้องไม่ล้างไม่อะไรนะฮะเขาถือว่าเป็นของสะสมของสะสมท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่ห้ามแตะต้อง <laughs> ห้ามล้างอะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวปาปามีข้อมูลจะนำมาฝากฮะฉะนั้นเหรียญอย่างเงี้ยถ้าเป็นประเทศนอกนะนิดนึงฮะปาปาก็รู้มาคร่าวๆราคาจะสูงกว่าเหรียญล้างนะฮะท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะสภาพเหรียญล้าง ร้านนี้เขาจะสวยสะอาดแล้วเชียวแต่นานไปสภาพผิวก็ไม่ใช่อันเดิมประมาณนั้นเนาะใครอยากได้นะฮะไม่ผ่านการใช้งาน เป็นเหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งานใครอยากได้นะใครอยากได้ ปกติแล้วเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมเหรียญหนึ่งเนี่ยถ้าในเพจต่างๆก็ประมาณ180 190 200อะไรขึ้นไปเลยวันนี้ปอปาขายให้100เดียวนะฮะถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยโอลิ้นรัวท่านผู้ชมตื่นเช้ามาถ้าผ่านการใช้งานเนี่ย ท่านผู้ชมฮะถ้าล้างนั้นก็เหรียญนึงก็ประมาณ80 บาทอันนี้ปอปาดูซิว่าชาวไทยเราอยากเล่นไหมนะ ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่มีใครสะสมตรงนี้ไม่เป็นไรนะแต่ปอปายังไม่อยากจะล้างเหรียญเอาไปทำความสะอาดนะฮะอย่างเงี้ยอ่ะ100เดิมๆฮะขอ100เดิมๆประมาณนั้นนะฮะโอเคนะฮะ อ่ะเดี๋ยวต่อมาท่านผู้ชมนะก็เป็นเหรียญครุฑ มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะใครมีส่งขายได้นะฮะ ปอปาก็ยังทำคลิปไม่ทันหลายคนบอกว่าขอได้ไหมถ้าเห็นขาแว่นชัดเจนเนี่ยขอสัก25 บาทถ้าสภาพผ่านใช้งานปกติธรรมดาไม่มีขาแว่นเนี่ยก็รับซื้อ20 บาทไปเพราะว่าหนูมีแบบสวยๆแบบไม่แบบขาแว่นชัดเจนอะไรเงี้ยขอสัก25 บาท ปอปายังไม่ได้ทำคลิปเลยนะเนาะ รอก่อนเนาะรอก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะทำคลิปให้นะฮะนะอ่ะเหรียญละ30 บาทฮะอ่ะสังเกตดูนะฮะ30 บาท1 บาทครุฑแล้วก็มาเป็น5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ฮะปีพ.ศ. 2530 ก็ราวๆเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองเหนื่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมหลายรายการปอปาชักเหนื่อยซะละ <laughs> ท่านผู้ชมฮะ อ่ะตรงนี้ฮะเป็นตัวท็อปตัวเด็ดแต่ว่าเป็น ช่อฟ้าสั้นฮะหาพบเจอได้ง่ายกว่าช่อฟ้ายาวปอปาเคยทำคลิปออกไปเนาะช่อฟ้าสั้น สภาพผ่านการใช้งานน้อย ดูออกไหมฮะ ดูออกไหมช่อฟ้าสั้น ผ่านการใช้งานน้อยฮะเหรียญหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ปอปาลองขายตามสภาพผิวเหรียญนะเนาะ ก็ อ่ะปอปาขอ350บอกกันตรงนี้เลยนะฮะปกติก็ทุกวันนี้ก็อาจจะไม่สูงขนาดนี้แต่ปอปาขอตามสภาพผิวเหรียญนะฮะเพราะเขาใส่ปอปาไม่มั่นใจว่าตามสภาพผิวเนี่ย จะ550หรือว่า600กันแน่ ไปคุยกับน้องแอดมินอีกรอบนะฮะเพราะว่าน้องแอดมินยังไม่เข้างาน ปอปาก็กว่าจะกลับจากธุระนี่ก็บางครั้งก็ไม่ได้มาพูดคุยเรื่องราคากับน้องแอดมิน อ่ะไม่550ก็600อย่าเพิ่งท้อว่าราคาสูงนะฮะถ้าสภาพผิวดีแต่ปอปาว่าอย่างน้อยก็550นั่นแหละนะก็เหมือนขายทั่วไปนั่นแหละ ปอปาจะขายของแพงนิดนึงโอเคนะ สภาพผิวแบบนี้ใครอยากได้เก็บไปสะสมนะฮะถ้าสภาพผิวแย่กว่านี้ปอปาก็ถอยหลังลงปอปาก็อาจจะรับเข้ามาถูกตอนนี้น้องเขาก็มีประสบการณ์เรื่องการรับซื้อเหรียญเยอะแล้วแรกๆผ่านมาก็ไม่สักเท่าไหร่เพราะปอปาจับมือมาปั้นนะฮะกว่าจะปั้นกว่าจะมอบประสบการณ์ให้เขา ที่จริงแล้วปอปาไม่ได้มานั่งรับซื้อเหรียญเองนะฮะไม่ได้ดูสภาพเหรียญเองก็ให้ใช้เวลาอีกนิดนึงกับน้องแอดมินโอเคนะฮะท่านผู้ชมจบแล้วนะปอปามาบรรยายขายเหรียญใน EP ที่ 74 ถ้าจำไม่ผิด ในวันที่ 12 เดือนสิงหาคมปีพ.ศ.
2565 ถึงเวลาอวสานสำหรับคลิปนี้เนาะเราอำลาพาจากโอกาสหน้าฟ้าใหม่กลับมาพบมาเจอกันขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ขายเหรียญผู้ซื้อเหรียญแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์อย่างเคารพนับถืออย่างคิดถึงทุกคนฮะคอมเมนต์ด้วยความสุภาพเราอยู่ในชุมชนนะฮะอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องปอป่าก็ฝาก บอกฝากคุยรายละเอียดกันตรงนี้คิดถึงเสมอฮะสวัสดีครับ